สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้เจอหน้ากันเช่นเคยกับแพรวหัสยานะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Have a News Day เวลาเพลินข่าวค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกที่อยากจะนำเสนอกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช้อปปิ้งค่ะ วันนี้เราจะโฟกัสไปที่ออนไลน์ช้อปปิ้งหรือว่าการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ พาไปดูสถิติหน่อยดีกว่าค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้ว หรือว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือได้ว่าเป็นการทุบสถิตินะคะ เพราะว่ายอดการสั่งซื้อออนไลน์ของคนทั่วโลกเนี่ยมียอดสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และคนไทยของเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าทำสถิตินะคะ การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมียอดสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช็อปกันดุจริงๆค่ะ ว่าแต่อะไรเป็นปัจจัยทำให้ผู้คนเนี่ยช้อปปิ้งกันอย่างดุเดือดขนาดนี้ทำไมถึงชอบช้อปปิ้งออนไลน์กันขนาดนี้ติดตามพร้อมกันค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ว่าเราอยากซื้อสินค้าอะไรก็ไม่ต้องเสียเวลาออกจากบ้านไปที่ร้านค้า หรือต้องไปเดินห้างสรรพสินค้าให้เมื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนครับสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือครับ นอกจากนี้นะครับนักช็อปออนไลน์ก็ยังได้รับสิทธิพิเศษอยู่บ่อยๆ จากโปรโมชั่นที่เว็บไซต์ขายของออนไลน์ต่างพากันลด แลก แจกแถม เพื่อเอาใจลูกค้าครับ แต่ข้อเสนอสุดพิเศษเหล่านี้นะครับอาจทำให้ใครหลายๆคนยอมจ่ายเงินในกระเป๋าได้ง่ายและเร็วขึ้น จึงอยากจะชวนผู้ชมไปรู้เท่าทันสื่อเรื่องนี้กันนะครับ ผลสำรวจของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องสถานภาพหนี้ครัวเรือนไทย พบว่าการซื้อสินค้าที่สะดวกสบาย ผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยการใช้บัตรเครดิต เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้คนไทยขาดวินัยทางการเงิน มีหนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z นะครับ อายุ แปดถึงยี่สิบ ปี มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและเกินตัวมากขึ้นครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงนะครับที่มักจะซื้อสินค้าออนไลน์บ่อยครั้งครับ
ผู้ขายของออนไลน์จำนวนมากเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเพิ่งเข้ามาทำธุรกิจพวกนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องการยอดขายใช่ไหมฮะต้องการยอดขาย ขณะเดียวกันเองเนี่ยเมื่อในตลาดเนี่ยมันเต็มไปด้วยผู้เล่นเยอะมาก และขายของคล้ายๆกันใช่ไหมครับเราต้องการแท็กติกขึ้นมาสู้กับคู่แข่ง ซึ่งการทำราคา เช่น การตัดราคา การทำโปรโมชั่น การขายของแถมเป็นหนึ่งในแท็กติกที่ยอดนิยม ในการที่จะทำให้เห็นผลในระยะสั้นได้เร็วมาก เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการลดราคา แปลว่าผู้ซื้อจ่ายเงินน้อยลง และได้ของเท่าเดิม ผู้ซื้อก็รู้สึกว่าตัวเองคุ้มค่า และทำให้ ผู้ซื้ออาจจะตัดสินใจเปลี่ยนจากเจ้าหนึ่งไปสู่อีกเจ้าหนึ่งได้ ขณะเดียวกันเองในอีกมุมหนึ่งการทำโปรโมชั่นสามารถกระตุ้นคนกลุ่มหนึ่ง ให้เกิดการใช้จ่ายได้มากขึ้น เพราะเขารู้สึกว่า ถ้าเกิดเขาพลาดโอกาสนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้หรือเปล่ามันเกิดขึ้นจากจิตวิทยาของมนุษย์แหละว่าเราเนี่ยนะครับเรากลัวว่าเราจะเสียประโยชน์และเราก็อยากได้ประโยชน์บางครั้งเขาเรียกว่าเกิด demand เทียมเลยว่าจริงๆแล้วก็ไม่เคยอยากได้หรอกแต่พอเห็นของแถมเยอะรู้สึกว่าได้มาเยอะก็รู้สึกว่าดีกว่าไม่ได้การซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับ จังหวะที่คุณจะจ่ายตังค์มาเร็วมาก คือพอด้วยขั้นตอนที่มันเร็วมากปุ๊บเนี่ยมันจึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะเผลอใช้เงินเร็วมากเกินไปและรู้ตัวอีกทีคือเอ้ยบัตรเครดิตเนี่ยมีหนี้หลายหมื่นจนจ่ายไม่ไหวแล้วซึ่งอันนั้นก็ไม่ควรจะทำให้เกิดขึ้นนะครับขอให้ระวังเรื่องนี้ไว้แล้วกัน
เนาะเพราะว่าการช้อปปิ้งออนไลน์มันง่ายมากๆ คลิกเดียวบางทีเนี่ยบันทึกข้อมูลของเราบัตรเครดิตของเราที่อยู่ของเราไว้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคลิกเดียวเนี่ยเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะช้อปปิ้งเนี่ยตั้งสติดีๆนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเงินใช้กันไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ มาต่อกันกับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมไก่บ้านย่างปกติแล้วเนี่ยไก่บ้านย่างเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเนื้อมันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำไม่ค่อยจูซี่ไม่ค่อยมีเนื้อคือแบบว่าแห้งไม่ค่อยอร่อยเนาะวันนี้ค่ะเลยมีเทคนิคการย่างไก่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่มาฝากกันให้ได้เนื้อที่ละมุนสุดๆเลยไปติดตามพร้อมกันค่ะหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมการย่างไก่บ้านเนี่ยจะต้องมีที่วัดอุณหภูมิความร้อนคอยเสียบเข้าไปในเนื้อไก่ด้วยเฉลยเลยนะคะว่าเป็นเทคนิคหนึ่งของการย่างไก่บ้านให้ได้เนื้อที่นุ่มไม่แห้งจนเกินไปและเป็นไอเดียการคิดค้นของคุณนพพรวายุโชติที่ปรึกษากลุ่มผู้เลี้ยงไก่ประดู่หางดำจอมทองค่ะที่เป็นหนึ่งในผู้คิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมาคุณนพพรเล่าให้ฟังนะคะว่าไก่บ้านเป็นไก่ที่มีเนื้อเหนียวเวลานำมาย่างเนี่ยก็มักจะแห้งเคี้ยวยากเด็กรุ่นใหม่ก็จะชอบกินไก่ที่มีความนุ่มก็เลยได้ลองหาวิธีการย่างไก่บ้านไม่ให้เนื้อแห้งจนเกินไปค่ะเริ่มจากการเลือกไก่บ้านที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะคะแล้วก็เอามาย่างค่ะโดยกระบวนการย่างจะมีสองวิธีด้วยกันนะคะก็คือย่างกับไฟโดยตรงแล้วก็การย่างแบบไม่ถูกไฟโดยตรงซึ่งการย่างแบบไม่ถูกไฟโดยตรงจะมีข้อดีที่ถ้าเราควบคุมความร้อนของไฟได้นะคะเนื้อไก่ที่ย่างออกมาก็จะสีเหลืองสวยเท่าๆกันมากกว่าการย่างแบบถูกไฟและถ้าหากเราต้องการให้ไก่สุกพอดีด้วยการนำอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยโดยการวัดอุณหภูมิภายในเนื้อไก่ก็จะทำให้อุณหภูมิที่พอดีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะก็จะทำให้ไก่เนี่ยไม่แห้งเกินไปแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วยนะคะเราไปฟังเสียงคุณนพพรพูดถึงการกินไก่บ้านดีกว่าว่ามีประโยชน์อะไรบ้างค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ว่าไก่พื้นเมืองเราไม่เหนียวเพราะไก่พื้นเมืองเราเนี่ยมีจุดดีคือเราเลี้ยงไก่ที่ประมาณ เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นการการเลี้ยงไก่ เก้าสิบ วันเนี่ยไปทำให้ไก่ได้คุณภาพเนื้อที่ดี แล้วก็เป็นน้ำหนักที่ตลาดต้องการนะครับก็คือประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ได้ไก่ย่างที่ดีและอร่อยเนี่ยมันก็จะทำให้การขายเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ จะพยายามส่งเสริมให้คนรู้จักกินไก่บ้านมากขึ้นนะครับ โปรตีนสูง คอเลสเตอรอลต่ำ ยูริกต่ำ สุดยอดครับ
สำหรับไก่บ้านที่นำมาย่างก็คือไก่ประดู่หางดำเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองไทยกรมปศุสัตว์โดยศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เชียงใหม่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทำการคัดเลือกพันธุ์และให้ชื่อว่าไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ส่วนแหล่งที่เลี้ยงเนี่ยพบมากในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะพูดไปแล้วก็หิวเลยนะคะอยากจะชิมไก่บ้านย่างจริงๆเนี่ยก็ฟังดูคล้ายๆไก่อบโอ่งในกรุงเทพที่เราอาจจะเห็นบางร้านขายกันบ้างยังไงลองหากินกันดูนะคะ ต่อกันที่ช่วงของการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับ Teacher Jenna คนเดิมค่ะ วันนี้มีศัพท์เกี่ยวกับวัยรุ่นมาฝากกันนั่นก็คือ สิว สิวขึ้นเนี่ยใช้คำศัพท์ว่าอะไรได้บ้าง acne pimple แต่ละคำเนี่ยใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามพร้อมกันกับครูเจน่ากับช่วง Words Around ค่ะ
Hello everyone พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around ช่วงวัยรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเป็นสิวค่ะ และสิวในคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็มีหลายคำขึ้นอยู่กับชนิดของสิวนะคะ มาดูที่คำแรกกันเลยค่ะ acne อีกครั้งหนึ่งค่ะ acne เป็นสิวที่เกิดจากการอักเสบของรูขุมขนหรือว่าต่อมไขมันค่ะ และกระจายอยู่ทั่วนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I have acne on my face. I have acne คือฉันเป็นสิวค่ะ On คือบน my face ก็คือใบหน้าของฉันค่ะ คำต่อไปคือสิวเห่อภาษาอังกฤษคือ breakouts breakouts โอเค เช่น I have breakouts on my chin. ฉันมีหรือฉันเป็นสิวเห่ออยู่บน chin ก็คือคางค่ะ คำต่อไป Teacher Jenna เชื่อว่าน้องๆ คงจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ คือคำว่า pimple pimple เป็นสิวค่ะ ตุ่มแบนๆ แดงๆ นะคะ หรือว่าสิวตุ่มหนอง ยกตัวอย่างประโยคเช่น I have a pimple. ฉันเป็นสิว หนึ่ง เม็ดค่ะ หลายเม็ดก็เติม s นะคะ ส่วนคำต่อไปเป็นคำสแลงค่ะ ใช้แทนคำว่า pimple ได้ ก็คือ zit มีหลายเม็ดก็เติม s เข้าไปเป็น zits โอเค แถมอีกสักหนึ่งคำค่ะ บางครั้งชาวต่างชาติจะใช้คำว่า spots spot นอกจากจะแปลว่าจุดแล้วยังแปลว่าสิวได้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะน้องๆ ถ้าน้องๆ เป็นสิวแล้วนะคะ อาจจะเกิดรอยดำจากสิว ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า dark spots dark แปลว่าเข้ม spots ก็คือจุดค่ะ และถ้าน้องๆ ไปแคะแกะเกาก็อาจจะเป็นแผลเป็นค่ะ ภาษาอังกฤษคือ acne scars scars แปลว่าแผลเป็น ตัวอย่างประโยคเช่น Could you tell me how to get rid of acne scars? Could you เป็นการถามอย่างสุภาพค่ะ Tell me คือบอกฉันหน่อยได้ไหม How to คือวิธี Get rid of คือกำจัดค่ะ acne scars ก็คือรอยแผลเป็นจากสิวเอาละค่ะน้องๆ สิวเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวก็หายไปค่ะ แต่ถ้าน้องๆไม่มั่นใจก็ไปพบแพทย์ผิวหนังได้นะคะ พบกับ Teacher เจน่าได้ครั้งหน้าในช่วง Words Around See you next time. Bye bye.
แหมเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เนาะสิว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็เอาไปคุยกับคนอื่นได้สนุกยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณครูเจน่าด้วยนะคะสำหรับคำศัพท์ที่เหมือนจะไกลตัวแต่ใกล้ตัวมากๆค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับแพรวหัสยาเช้านี้ ขอให้ทุกคนมีเช้าที่สดใส มีวันที่ดี super energetic กันทุกคนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ค่ะทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก รวมถึงรายการอื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถรับชมได้ทางช่องทางออนไลน์ ชมซ้ำก็ได้นะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ รวมไปถึง ไลน์ แอดที่ แอท เอ แอล ที วี สี่ แล้วก็อีเมล have a news day at a l t v dot t v วันนี้เราไปแล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
Bye.